6 ปีเรียนเภสัชต้องเจออะไรบ้าง ปี 1 ปีแห่งการปรับพื้นฐาน ปีนี้ส่วนใหญ่จะได้เจอวิชาที่น้องเคยเรียนมาแล้วในช่วงมัธยมปลายครับ เพราะต่างคนต่างที่มาต่างโรงเรียน ต่างพื้นฐาน จึงต้องมีการปรับพื้นฐานให้แน่นก่อนในปีแรก โดยจะเน้นหนักไปที่วิชาเคมีและชีวะ ส่วนฟิสิกส์และคณิตก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างในบางสถาบัน ปี 2 ใช้ความจำเยอะมาก ปีนี้จะเป็นช่วงปีที่น้องต้องใช้ทักษะการวิเคราะห์และใช้ความจำเยอะมากๆ เพราะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาวิชาเรียนของคณะเภสัชแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิชา สาธารณสุขพื้นฐาน เทคโนโลยีเภสัชกรรม วิชากายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยา เป็นต้น เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นคนจำเก่งนะครับ ไม่งั้นลำบากแน่ๆ ปี 3 ยากกว่าปี 2 มาก เนื้อหาของวิชาคณะจะเริ่มเพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ เช่นวิชาเภสัชชีวภาพ แถมยังต้องเรียนวิชาของคณะแพทย์อีกประมาณ 2-3 ตัว และบางสถาบันเนี่ยเขาถึงขั้นตัดเกรดร่วมกับนักศึกษาแพทย์ด้วยนะ ปี 4 นำวิชาที่เรียนมาลองใช้ ปีนี้จะเป็นช่วงที่น้องจะได้เริ่มนำพื้นฐานที่เรียนมาในปี 2 ปี 3 มาใช้จริง ช่วงซัมเมอร์จะมีการฝึกงานด้วย แถมยังมีการสอบใบประกอบวิชาชีพรอบที่ 1 ซึ่งจะเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆ เพราะทั้งต้องเรียน ต้องฝึกงาน และต้องเตรียมตัวสอบไปพร้อมๆกัน ปี 5 เริ่มสัมมนาและทำโปรเจกต์จบ วิชาเรียนในปีนี้จะเริ่มแยกไปตามสายที่น้องสนใจ คือสายโรงพยาบาล หรือสายโรงงานยา วิชาเรียนของแต่ละสายจะเริ่มแยกออกจากกันอย่างชัดเจนขึ้น และช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้องต้องเริ่มทำวิจัยหรือโปรเจกต์สุดท้าย เพื่อใช้ในการยื่นขอจบการศึกษา ปี 6 ฝึกงานยาวไป ถ้าสายเภสัชโรงงานยา ก็จะได้ฝึกงานอยู่แค่ในโรงงานยา ไม่ว่าจะเป็นการผลิต ควบคุมคุณภาพ วิจัยและพัฒนา หรือขึ้นทะเบียนยา ส่วนสายเภสัชบริบาล หรือสายโรงพยาบาล จะได้ไปฝึกงานในโรงพยาบาลครับ มีทั้ง round ward ให้คำปรึกษา จ่ายยา จัดเตรียมสารอาหารให้ทางสายยาง หรือแม้กระทั่งเตรียมยารักษามะเร็งอะไรทำนองนี้ครับ
Open Durian เย้